สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะมารีวิวเลนส์ SIGMA นะครับระยะ 16-28 f 2.8 รหัส DG DN Contemporary นะครับเป็นเลนส์สำหรับกล้อง Full Frame ซึ่งตอนนี้ผมใช้อยู่เป็น Mount L นะครับใช้กับ Sigma FPL เลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ที่ออกมาใหม่นะครับแล้วก็เป็นระยะที่ออกมา support ในช่วงมุมกว้างนะครับ 16 มิลถึง 28 มิลเนี่ยรองรับการถ่าย landscape แล้วก็ท่องเที่ยวได้ดีมากรวมถึงระยะนี้เหมาะกับการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับจริงๆมีเซอร์ไพรส์นะเลนส์ตัวนี้ใช้ในงานวิดีโอได้ดีมากนะครับแต่ผมขอเล่าก่อน SIGMA ในช่วงก่อนหน้านี้ออกแบบเลนส์ในระยะ 28-70 มาช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วง normal f 2.8 รหัส DG DN Contemporary นะครับเป็นช่วงที่เหมาะกับการถ่ายภาพทั่วไปเนาะจะถ่ายเจาะก็ได้แล้วก็ถ่ายมุมกว้างแต่ยังกว้างไม่ถึงกับสุดมันเป็นช่วง normal นะครับทีนี้ SIGMA ก็เลยเห็นในช่วงมุมกว้างที่มันควรจะมีนะครับแล้วก็เป็นรหัส Contemporary ด้วยเนี่ยก็เลยออกตัว 16-28 มิลมานะครับจากการที่ผมใช้ในวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับตั้งแต่เรื่องของความคม bokeh ที่ได้นะครับน้ำหนักแล้วก็เลนส์ตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่มี internal zoom หมายความว่าเวลาที่มันซูมเนี่ยระยะของไอตัวเลนส์เนี่ยกระบอกเลนส์มันไม่ยื่นออกมานะครับทำให้เอาไปใช้ในงานวิดีโอได้ดีด้วยเพราะงั้นในวันนี้ที่รีวิวเนี่ยคุณจะได้เรื่องของการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็งานวิดีโอเดี๋ยวเราไปดูรีวิวในแต่ละเรื่องกันครับเรามาคุยกันถึงเรื่องของระยะของเลนส์ตัวนี้กันก่อนนะครับเพราะว่ามันคือจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้นะครับระยะของเลนส์ตัวนี้คือ 16-28 มิลนะครับจุดเด่นในการถ่ายภาพ landscape ที่เป็นมุมกว้างนะครับจะอยู่ในช่วงที่แบบค่อนไปทาง ultra wide แล้วตั้งแต่ 20 มิลลงมาไปจนถึง 16 นะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้ออกแบบระยะช่วงนี้ได้ดีมากๆเพราะว่าระยะ 16 มิลเนี่ยเป็นระยะที่กว้างมากพอที่คุณจะถ่ายทอดภาพทิวทัศน์ได้แบบให้มิติที่มันดูยิ่งใหญ่นะครับดูมุมกว้างหรือว่าจะเป็นอาคารสถานที่ที่คุณจะเน้นถ่ายแล้วอยากจะให้เห็นว่ามิติมันดูกว้างนะมันดูใหญ่นะครับมันดูแบบอลังการเนี่ยระยะในช่วงนี้ถือว่าทำได้ดีมากครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับในช่วงตั้งแต่ 20 มิลไปจนถึง 28 เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ถ่าย close up หรือว่าถ่ายภาพแบบจะใช้ portrait จริงๆก็พอได้นะครับในระยะช่วง 28 ภาพไม่ได้ดูบวมหรือป่องเกินไปนะครับมันเป็นช่วงเลนส์ที่เขาตั้งใจออกแบบมาเนี่ยให้สำหรับคนที่เน้นถ่ายภาพท่องเที่ยวหรือว่าอยากได้เลนส์ตัวเดียวแบบถ่ายภาพได้แบบทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นถ่าย vlog วิดีโอนะครับเพราะว่าระยะนี้จริงๆถ่ายวิดีโอได้นะครับแล้วก็ถ่าย landscape นะครับถ่ายเก็บบรรยากาศต่างๆถ่าย close up ช่วงนี้ระยะนี้ทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ที่เลนส์ตัวนี้เด่นนะครับก็คือว่าเขาทำรูรับแสง f 2.8 ตลอดช่วงมาครับมันทำให้เลนส์ตัวนี้ถ่ายภาพหรือวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดีด้วยนะครับพอเลนส์รูรับแสง f 2.8 ตลอดช่วงเนี่ยแน่นอนว่าพอซูมไปที่ช่วง 28 มิลนะครับแล้วเราถ่าย close up เนี่ย bokeh มันสวยด้วยนะครับพอมันหมุนไปที่ 28 มิลเนี่ยมันก็คล้ายว่าเป็นเลนส์ที่ casual เอาไว้ถ่ายอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น landscape อย่างเดียวนะครับแล้วก็เวลาที่ผม close up ถ่าย bokeh หรือว่าถ่ายพวกดอกไม้อะไรพวกนี้มันเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนมากๆแล้วก็ให้มิติที่ดีครับทีนี้ผมสรุปเรื่องมุมมองของภาพถ่ายนะช่วง 16 มิลเนี่ยคุณเอาไปใช้ถ่ายภาพ landscape แบบจริงจังได้เลยสบายมากๆแล้วก็ยังรองรับในช่วงที่ถ่ายภาพแนวทั่วๆไปได้ด้วยนะครับช่วยให้คุณเนี่ยได้เลนส์ช่วงกว้างไปจนถึงแบบจะครึ่งหนึ่งของ normal แล้วกันนะครับเกือบๆจะประมาณ 30 มิลให้มิติที่ดีมากถ่ายภาพได้ทุกแนวแน่นอนครับแล้วก็การดีไซน์ของตัวเลนส์นะครับเลนส์ตัวนี้มันเป็น inner zoom นะครับ inner zoom ดียังไงก็คือเวลาที่หมุนช่วงซูมของเลนส์เข้าไปเนี่ยตัวเลนส์เนี่ยไม่มีการยื่นออกมานะครับคือมันเป็น inner zoom ด้านในเลยข้อดีก็คือว่ามันช่วยให้คนที่ทำงานสายวิดีโอนะที่ต้อง balance เลนส์เข้ากับ gimbal เนี่ย น้ำหนักของตัวเลนส์ที่เรา balance ขึ้นไปเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมากๆ จนถึงกับว่าเราสามารถเปลี่ยนช่วงซูมโดยที่ไม่ต้อง balance gimbal ใหม่ อันนี้คือข้อดีมากๆนะครับหรืออย่างมากแค่เราหมุนในช่วงเลนส์สมมติว่าเปลี่ยนจาก 16 ไปเป็น 28 เนี่ยแล้วเราแบบกังวลนิดนึงในเรื่อง gimbal เนี่ยเราก็แค่สั่งให้ gimbal เนี่ย calibrate ตัว gimbal ในการทำงานร่วมกับระยะเลนส์ใหม่แค่ครั้งเดียวโดยที่ไม่ต้องตั้ง balance ใหม่นะครับอันนี้คือข้อดีมากๆสำหรับสายวิดีโอนะส่วนสายภาพนิ่งมันก็ดีตรงที่เราหมุนช่วงซูมเนี่ยกระบอกมันไม่ยื่นออกมานะเพราะงั้นโอกาสที่ฝุ่นจะเข้าเมื่อเทียบกับเลนส์ที่หมุนซูมแล้วตัวกระบอกยื่นออกมาตัวนี้จะน้อยกว่านั่นเองครับแล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของเลนส์ตัวนี้คือด้วยการที่ทำหน้า 72 มิลลงไปนะครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาฟิลเตอร์ที่ใช้คู่กับเลนส์ตัวนี้ได้ง่ายนะครับมันไม่ใช่แค่ฟิลเตอร์ที่เป็น Portrait Filter นะแต่มันจะมีฟิลเตอร์ประเภท Landscape Filter ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น ND Filter นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบกลมหรือแบบแผ่นเนี่ยการที่มีหน้าเลนส์แค่ 72 มิลเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถหาฟิลเตอร์กลมได้ง่ายคุณสามารถหาหน้า 72 มาใส่ก็ได้นะครับหรือว่าจะหาหน้า 82 มิลแล้วก็ใช้ Step Up Ring เนี่ยกับหน้าเลนส์ตัวนี้แปลงไปจาก 72 ไป 82 ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีเลนส์หลายตัวแล้วต้องการซื้อ ND filter แบบกลมแค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความคมของเลนส์ตัวนี้กันบ้างนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยได้ใส่เลนส์ชนิดพิเศษนะครับประเภท FLD มา 5 ชิ้นนะครับแล้วก็ Aspherical Lens อีก 4 ชิ้นนะครับซึ่งมันทำให้เลนส์ตัวนี้นะสามารถที่จะเก็บรายละเอียดในเรื่องของความคมชัดได้ดีนะครับกล้องที่ผมทดสอบคือ SIGMA FPL นะครับมีความละเอียด 61 ล้านพิกเซลแล้วก็จุดที่ผมโฟกัสนะครับผมเปิดรูรับแสงกว้างสุดที่ f 2.8 เลยแล้วก็ซูมไปในระยะ 28 มิลนะครับลองถ่ายภาพออกมาความคมชัดก็ทำได้ดีนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นภาพ close up ที่เป็นพวกดอกไม้เล็กๆนะครับหรือว่าจะเป็นใบไม้อะไรเงี้ยรวมไปถึงภาพที่เป็นมุมกว้างนะครับแบบ landscape ก็เก็บ detail ได้ชัดเจนครับ
ในตอนนี้นะครับจะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของระบบโฟกัสในเลนส์ SIGMA 16-28 f2.8 DG DN Contemporary นะครับซึ่งการทำงานของเลนส์ร่วมกับกล้องแล้วก็เปิดโหมดวิดีโอพร้อมกับใช้ การโฟกัสแบบ AFC นะครับ เราจะลองดูว่ามันแม่นยำแค่ไหนนะครับแล้วก็รองรับงานวิดีโอได้มากแค่ไหนซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปเนี่ยมันจะเป็นเมาส์ L ที่ใช้กับ SIGMA FPL นะครับแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพในการโฟกัสของ SIGMA FP เนี่ยหรือว่า FPL เนี่ย เขาไม่ได้เก่งมากในโหมดวิดีโอนะพอเปิด AFC เนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นผมจะอิงจาก performance ของการใช้งานกับกล้อง Sony A7C นะครับเพราะว่า Sony เนี่ยมีทั้งระบบของ Eye Focus Tracking นะครับแล้วก็มีเรื่องของ performance ในการทำงานกับโหมดวิดีโอค่อนข้างดีแล้วนะครับในการใช้เลนส์แล้วก็เปิด Auto Focus ทั้งหมดนะเพราะงั้นในตอนนี้ก็อาจจะทดสอบกับกล้อง Sony A7C นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มก่อนนะผมเปิดการโฟกัสเป็นระดับตรงกลางนะครับ ซึ่งมันก็จะโฟกัสได้แบบนุ่มนวลแล้วก็แม่นยำนะครับผมจะลองเข้าใกล้ไปที่ตัวเลนส์นะครับลองดูว่ามันจะโฟกัสที่ตาผมได้แม่นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขยับไปนิดนึงนะครับ ฟึบ คุณจะเห็นว่ามันโฟกัสเข้าที่ตานะแล้วก็เร็วด้วยนะครับผมจะถอยออก ทีนี้ผมจะเริ่ม หยิบของขึ้นมาแล้วก็ยื่นไปที่หน้าเลนส์นะครับ แล้วก็หยิบออกมานะ ระยะที่ผมใช้ตอนนี้จะเป็นระยะ 16 มิลนะครับ เป็นระยะกว้างสุดเลย ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันเก็บบรรยากาศในห้องได้กว้างหมดนะครับ แล้วก็เหมาะกับการทำคอนเทนต์หลายแบบมาก ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นระยะ 24 หรือว่าเป็นระยะที่ตัวเองถนัด อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าระยะกว้างสุดเนี่ยมันก็โฟกัสได้เร็วนะครับ คราวนี้ผมจะเอาออกแล้วก็เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ คุณจะสังเกตว่าตอนที่มันโฟกัสเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสแบบยึกยักหรือว่าพุ่งปรื๊ดเลยขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัวกล้องโซนี่เราสามารถ เซตเรื่องของการโฟกัสที่มันค่อยๆขยับโฟกัสเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าลองสังเกตดีๆนะ ถ้าผมหยิบของแล้วยื่นเข้าไปใกล้ๆเลย มันจะโฟกัสได้ค่อนข้างเร็วนะครับ จังหวะมันจะไม่ค่อยๆเปลี่ยนเหมือนกับตอนที่ผมยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ ลองสังเกตอีกทีนะ ผมยื่นปุ๊บมันจะโฟกัสเข้าฟึบเลย เห็นไหมนะครับ เนี่ยมันจะเร็ว แต่ว่าถ้าเกิดผมค่อยๆขยับหน้าเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ย มันก็จะค่อยๆ โฟกัสเข้า เห็นไหม เพราะงั้นระยะชัดที่มันพยายามแบบโฟกัสแล้วก็ทำงานเนี่ยมันทำงานได้ดีนะครับ เพราะงั้นเรื่องของระบบโฟกัสเนี่ยผมขอสรุปเลยนะครับว่าการโฟกัสเนี่ยมันแม่นยำใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานในโหมดวิดีโอได้ดีนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับประสิทธิภาพของระบบโฟกัสระหว่างกล้องกับเลนส์ได้อย่างเต็มที่ อันนี้ก็ ดูจาก การทดสอบในตอนนี้ก็น่าจะเชื่อใจได้ครับ
ในส่วนของ bokeh นะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยมีกลีบรูรับแสงอยู่ 9 กลีบนะครับแล้วก็ bokeh เนี่ยนุ่มนวลสวยงามมากนะครับจากภาพที่คุณเห็นนะ bokeh เวลาที่เปิดที่ f 2.8 นะครับ character ของ bokeh เนี่ยมันจะมีลักษณะกลมๆเล็กๆแต่ผมอยากจะให้ดูในมุมที่มันพิเศษเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะครับก็คือด้วยที่เลนส์ตัวนี้นะมันเป็นเลนส์ที่มีช่วงซูมนะครับการที่หมุนไประยะ 28 มิลนะครับแล้วก็ถ่ายใกล้ๆเนี่ยเพื่อให้เกิด bokeh เนี่ยเราจะเห็นว่า character ของ bokeh เนี่ยมันมีลักษณะที่ยืดๆนิดนึงนะครับตามสไตล์ของเลนส์ที่มันเป็นเลนส์ซูมนะครับซึ่งทำให้เรื่องของความนุ่มนวลที่มันเกิดขึ้นนะครับ character ของหลายๆคนที่ชอบใน bokeh ของเลนส์แบบนี้มันก็ดูสวยงามนะครับอาจจะแตกต่างจากเลนส์ที่เป็นเลนส์ fix ระยะเดียวนะครับตรงนี้ bokeh เขาอาจจะแบบมีความกลมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นการยืดที่มากขนาดนี้นะแต่ตัวนี้เราจะเห็นว่ามันยืดออกมานิดนึงนะครับในช่วงของที่เป็น bokeh ซึ่งถ้าเอาไปถ่าย portrait หรือว่า close up ก็สร้าง character ที่ดีนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะไม่ได้มีแบบว่าอันไหนดีกว่าหรือว่าอันไหนมันแย่กว่าไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่า character มันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบ bokeh เล็กๆกลมๆแล้วก็มีลักษณะยืดนิดนึงเลนส์ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆในงานวิดีโอนะครับสำหรับเลนส์ SIGMA 16-28 f2.8 DG DN Contemporary นะครับเลนส์ตัวนี้ข้อดีเลยคือมันเป็น internal zoom อย่างที่ผมเคยบอกไปข้างต้นนะครับ internal zoom ก็คือว่าเมื่อเราเปลี่ยนระยะการซูมเนี่ยเลนส์มันไม่ยื่นมันทำให้ balance ข้างในเกิดการเปลี่ยนแปลงน้อยมากๆนะครับทำให้การทำงานร่วมกับ gimbal เนี่ยสามารถที่จะแบบพอเปลี่ยนระยะแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมา balance gimbal ใหม่คือประหยัดเวลาได้เยอะมากสำหรับสายวิดีโอนะครับแล้วก็เรื่องของตัวเลนส์เนี่ยผมใช้ ยาง follow focus เนี่ยไว้ข้างหน้าตัวเลนส์นะครับแล้วก็ใช้กับ ตัวโฟกัสของ Tilta นะครับที่เป็น Manual Focus นะแล้วก็มีตัว Follow แบบไร้สายนะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายนะครับ system นี้ทำงานสะดวกนะครับแล้วก็ทำงานคนเดียวได้ด้วยครับสำหรับงานวิดีโอนะผมมั่นใจว่านะครับคนที่ทำคอนเทนต์ประเภท YouTube ที่แบบว่าเน้นการทำงานที่คล่องตัวนะครับอยากได้เลนส์ตัวเดียวนะแล้วตอบโจทย์สำหรับงานวิดีโอเบื้องต้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเฟรมหลักที่นั่งอยู่แบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นซีน close up นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะใช้เลนส์ 16-28 ได้เลยนะตัวนี้คือเป็นระยะที่พอเหมาะมากสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมกว้างแล้วก็ช่วง close up ครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ประกอบที่ญี่ปุ่นนะครับผลิตที่ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับซึ่งงานประกอบเนี้ยบแล้วก็ประณีตมากนะครับโอกาสที่เลนส์ตัวนี้มันจะประกอบมาแล้วมีปัญหาหรือว่าผิดพลาดเนี่ย Sigma เนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นนะครับตั้งแต่ในช่วงที่ออก Art Line มาเนี่ยปัญหาพวกนี้มันไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับคืองานเขาดีมากในเรื่องของการประกอบถ้าใครชอบงานผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นเลนส์ตัวนี้ก็โอเคมากครับพอเสริมถึงเลนส์ตัวนี้ในเรื่องของน้ำหนักนะครับเลนส์ตัวนี้มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 450 กรัมนะครับซึ่งมันเบาแล้วก็เล็กมากๆนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพกพาเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งนะครับเป็นภาพนิ่งมุมกว้างได้สบายนะครับด้วยที่มันเป็นเลนส์ตัวเดียวแล้วก็ระยะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะครับถ้าคุณชอบช่วงกว้างๆนะ16 มิลจนถึง 28 เนี่ยคือโอเคมากนะครับก็สรุปในเรื่องของความสะดวกสบายในการพกก็คือ 450 กรัมขึ้น gimbal ก็สะดวกนะครับใส่กระเป๋าก็สะดวกนะครับแล้วก็ระยะเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างดีเลยครับถ้าถามว่าเลนส์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับผมก็คิดว่าเป็นคนที่ทำวิดีโอจริงจังนะครับเพราะว่าระยะ 16-28 เนี่ยทำงานจริงจังได้แน่นอนครับ2ก็คือคนที่ถ่ายภาพวิวแบบเน้นวิวเลยนะมุมกว้าง 16 มิลนะครับแล้วก็เผื่อระยะไว้ถ่ายภาพทั่วไปด้วยประมาณ 24 มิล 28 มิลอันนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับในส่วนของช่วงราคาเนี่ยตอนที่ผมได้เลนส์มารีวิวเนี่ยผมยังไม่เห็นราคาจริงนะครับเพราะงั้นผมเคาะไม่ได้ว่า มันจะสูงอยู่ที่เท่าไหร่หรือว่ามันจะถูกอยู่ในช่วงไหนอะไรเงี้ยยังตอบให้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description อีกทีนึงแต่ว่าระยะเนี้ยมันเป็นระยะที่คุ้มแล้วนะ 16 28 เนี่ยคือเป็นระยะที่ได้ใช้บ่อยแน่นอนนะครับแล้วก็ f 2.8 คือโอเคมากนะครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้มันเป็นคลาสของกลุ่ม Contemporary เพราะงั้นราคามันไม่น่าจะสูงเท่ากลุ่มสปอร์ตหรือว่า art แน่ๆนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นอันนี้ผมเดานะครับเพราะมันอยู่ในกลุ่ม Contemporary แต่ว่าเป็น Contemporary ที่ผมทดสอบมาแล้วความคมเนี่ยใช้ได้เลยนะครับต้องรอดูราคาจริงอีกทีหนึ่งแต่เน้นทำงานจริงจังได้แน่นอนครับและนี่ก็เป็นรีวิวทั้งหมดของเลนส์ SIGMA 16-28 f2.8 DG DN Contemporary นะครับถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้นะครับหรือว่ามีมุมไหนของเลนส์ตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาคุยกันนะครับที่ Photo School Thailand บน Facebook แล้วก็ YouTube หรือว่าจะเข้ามาคุยใน Photo School Thailand Group ก็ได้ครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ